สวัสดีครับ ปลดปล่อยแชนแนลครับ ดอกข่าครับ ดอกข่า มาเก็บดอกข่าอยู่ครับ ทุ่งนาเด้อ มาเก็บดอกข่าอยู่ทุ่งนา นี่ครับ ดอกข่า ดอกข่า กินกับน้ำพริก หลายอยู่ครับ ดอกข่ากำลังเกิดขึ้น แตกขึ้นครับ ดอกข่า โอ้ย วิถีชีวิตอีสาน ลูกอีสานกินได้ทุกอย่างครับ ดอกสวยๆ ครับ กินดิบก็ได้ ลวกก็ได้ แล้วแต่คนชอบเนาะ นี่แหละครับ ดอกข่า กำลังเป็นดอกอ่อนๆ อร่อยครับ อร่อย อาหารอีสาน นี่ครับ ดอกข่า ดอกข่า ต้นโพไฮครับ นี่ครับ หมากไฮ หมากไฮนะครับเนี่ย ลักษณะคล้ายโพครับ เขาเรียกโพไฮ โพไฮ หรือต้นโพ ผลสุกทานได้ครับ นี่ครับ ลูกโพไฮนะครับ นี่ครับ สมุนไพรชนิดหนึ่ง เวลาจะหย่านมลูกเนี่ย แม่มานนะครับ แม่มานพวกตั้งท้อง เขาคลอดลูกใหม่ๆ เขาจะเอาป้ายที่นมนะครับ ของตัวเอง เพื่อที่จะหย่านมลูกนะครับ เนี่ย ของคนโบราณ สมุนไพรครับผม เป็นเถาเลยครับ เครือกอฮอครับ คนอีสานเขาเรียกเครือกอฮอ ไม่ทราบภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ ลักษณะโพไฮครับผม ธรรมชาติครับ ผึ้งสูดครับ เห็นไหมครับ ผึ้งสูด ผึ้งสูดนะครับ เนี่ยตัวเล็กๆ ดำๆ นะครับ นี่ลักษณะของผึ้งสูดนะครับ ไม่ต่อยนะครับ แมลงตัวนี้ นี่ครับ ลักษณะผึ้งสูด สัตว์โลกที่เรียนรู้ชนิดหนึ่งครับ ผึ้งสูดตัวดำๆ นะครับ นี่สมุนไพรตัวนี้ก็เยอะครับ เป็นเถาเลย ต้มแก้ปวดขานะครับ แต่มีรสชาติขมนะครับ นี่ครับ เครือกอฮอครับผม ดองเหล้าดองยาได้เลยครับ ตัวนี้ต้ม เยอะครับ อยู่ที่ต้นโพไฮครับผม พามาชมธรรมชาติครับ นี่ผึ้งสูดนะครับ สัตว์โลกที่น่าเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาเก็บดอกข่าพอดีนะครับ สำหรับทุ่งนาครับผม ทุ่งนาก็ยังคงมีหญ้าอยู่นะครับ ฝนตกมารอบเดียว แต่ฝั่งนู้นเขากำลังขุด เขาเรียกอะไรนะ ทลายโพนนะ พังโพน <laughs> ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่า ม้างโพนเนาะ ม้างโพน ม้างโพน ครับผม ประมาณนั้นนะ ฝั่งนู้นรถรอขนดินครับ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม พามาชมธรรมชาตินะครับ ใบของเครือกอฮอนะครับ กับด้านนี้ก็เป็นสระน้ำ ส่วนนี้ก็ผลโพไฮครับ ยังไม่สุกครับ ถ้าสุกนี่กินได้ครับ ทานได้ รสหวานครับผม ครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ใครมาชมคลิปนี้แล้วขอให้มีความสุขความเจริญมั่งมีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ